เมื่อเราดาวน์โหลดแอปเรียบร้อยนะคะ หน้าตาไอคอนเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกเข้ามาเราก็จะเห็นหน้า Home นะคะ หน้า Home ก็จะบอกถึงจำนวนผู้เข้าชมนะคะ หน้าถัดมาจะเป็นปุ่มกศนตำบลนะคะ หรือกสกลตำบลนะคะ ก็จะบอกความเป็นมานะคะ แล้วก็ยังมีวิดีโอนะคะ แนะนำสถานที่นะคะ ของสกลอำเภอปักธงชัยนะคะ แต่ละตำบลค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นการให้คะแนนค่ะมีดาว
งกิโลเมตร หรือประมาณ 721,000
5 ดวงนะคะ แล้วก็กดให้ดาว 5 ดวงไปเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นปุ่ม Facebook ค่ะ กดมาหน้า Facebook ก็จะเป็นเชื่อมเข้ามาใน Facebook สกลตำบลธงชัยเหนือนะคะ ในนี้ก็จะบอกถึงว่าเราทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ หรือสามารถพูดคุยหรือสมัครเรียนได้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นปุ่มเว็บค่ะ เรากดเข้ามาในหน้าเว็บนะคะ หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ และถัดมานะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอโครงการสถานศึกษาสีขาวนะคะ ที่สกลของเรานะคะเข้ารับการประเมินค่ะ
เรียนรู้อำเภอปักธงชัยเป็นสถานศึกษาที่ปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด
สามารถ เข้าไปศึกษาดูได้นะคะ และถัดมานะคะก็จะเป็นแผนที่ค่ะ แผนที่เราสามารถ search ดูสกลของเราได้เลยนะคะ ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ และไอคอนถัดมานะคะ ได้แก่ไอคอนบุคลากรนะคะ เข้ามาก็จะเห็นบุคลากรนะคะ ของสกลตำบลธงชัยเหนือนะคะ ก็จะมี 3 ท่านนะคะ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อครูได้นะคะ และไอคอนถัดมานะคะ ได้แก่ไอคอนการจัดการศึกษาค่ะ การจัดการศึกษาและขั้นพื้นฐานนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นพื้นฐานเลยค่ะ ขั้นพื้นฐานก็จะมีอะไรบ้างบอกรายละเอียดนะคะ กดเข้าไปก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการจัดการขั้นพื้นฐานนะคะ ก็จะบอกรายละเอียดนะคะ สามารถศึกษาความรู้ได้ในนี้นะคะ แล้วก็จะบอกถึงโครงสร้างหลักสูตรนะคะ ว่าของเรามีโครงสร้างหลักสูตรอย่างไรบ้างนะคะ เรียนกี่ปีถึงจะจบ มีกิจกรรมกพชอะไรบ้าง และถัดมาก็จะเป็นตัวอย่างแผนการลงทะเบียนนะคะทำให้นักศึกษาสามารถวางแผนการลงทะเบียนได้ค่ะ และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เราก็ยังมีโครงการต่างๆนะคะ รวบรวมไว้ในคลิปนะคะ เป็นโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์นะคะ เราก็สามารถเข้าไปศึกษาได้เลยค่ะ และถัดมาอีกนะคะ ก็จะเป็นการศึกษาต่อเนื่องนะคะ ก็จะบรรยายถึงการศึกษาต่อเนื่องเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นลิงก์ที่บรรยายถึงการศึกษาต่อเนื่องนะคะ สามารถเข้าไปศึกษาได้เลยค่ะ เมื่อเข้าไปศึกษาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยังมีคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการจัดการศึกษาต่อเนื่องนะคะ รวบรวมไว้ในนี้นะคะ ก็จะเป็น หลักสูตรต่างๆนะคะ ที่สกลตำบลธงชัยเหนือของเราเนี่ยจัดทำขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมงนะคะ หรือกลุ่มสนใจ 30 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก็จะมีทั้งวิธีทำและคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ในนี้เราก็จะรวบรวมไว้นะคะ วิดีโอของเราก็ยังสามารถคลิกหน้าจอให้ขยายใหญ่ได้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นไอคอน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ คลิกเข้ามาก็จะเป็นการจัดการตามอัธยาศัยนะคะ ก็คลิกเข้าไปก็จะเป็นการบอกที่มาถึงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ แล้วก็ยังมีคลิปวิดีโอนะคะ สายใยรักกศน.นะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่อธิบายถึงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ สามารถเข้าไปศึกษาได้นะคะ และไอคอนถัดมาก็จะเป็นหนังสือเรียนค่ะ หนังสือเรียนก็จะมีระดับประถมม.ต้นม.ปลาย และก็วิชาเลือกเลือกบังคับนะคะ ในที่นี้เราจะขอยกตัวอย่าง ระดับม.ต้น วิชา ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เป็นหนังสือเรียนนะคะ สามารถเรา เข้าไปศึกษาข้อมูลได้แต่ละวิชานะคะ ในที่นี้เราจะยกตัวอย่าง วิชาภาษาไทยค่ะ เพราะว่าภาคเรียนนี้เราลงเรียนวิชาภาษาไทย ก็คลิกเข้ามานะคะ ก็จะเป็น ตัวอย่างหนังสือนะคะ เราสามารถเรียนรู้ หรือถ้าไม่มีหนังสือเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาในนี้เพื่อศึกษาหาความรู้ในหนังสือเรียนได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ anywhere anytime ของเรา แล้วถัดมานะคะ ก็จะเป็น
รายการต่อไปนี้เป็นรายการ
คลิปวิดีโอค่ะ วิดีโอเนี่ยก็จะสอน
ลาที่มีใครพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบใช่ไหมคะ
ใน วิชา
เราก็ไม่อยากได้ยินคำคำนั้นใช่ไหมคะหรือว่
ภาษาไทยนะคะในหัวเรื่องต่างๆ หลังจากเรียนรู้จากคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถยังทำแบบทดสอบได้ค่ะ แบบทดสอบ วัดความรู้และประเมินผลระหว่างเรียนนะคะ คลิกเข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สามารถทำข้อสอบ ชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษา ก็สกลตำบลนะคะ แล้วก็ทำข้อสอบได้เลยค่ะ ข้อสอบก็จะมีจำนวน 20 ข้อ หลังจากทำเสร็จนะคะ กดคำว่าส่ง และโปรแกรมก็จะรวมผลคะแนนการส่งให้นะคะ ไอคอนถัดมานะคะ ไอคอน e-book นะคะ สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้หนังสือ อ่านต่างๆได้เลยนะคะ ขั้นถัดมานะคะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ คลิกเข้าไปที่กิจกรรมค่ะ กิจกรรมก็มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ คลิกเข้ามาที่การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ในรูปก็จะมีรูปนักเรียนนะคะ แล้วก็การจัดการเรียนการสอนโครงการต่างๆนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นโครงการส่งเสริมคุณธรรมนะคะ ให้นักศึกษานะคะ แล้วก็สามารถเปิดเป็นภาพใหญ่ๆได้เลยนะคะ ก็ศึกษานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่หน้าเดิมค่ะ ไปต่อที่การจัดการศึกษาต่อเนื่องค่ะ คลิกที่การจัดการศึกษาต่อเนื่องนะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ เหมือนในที่ผ่านมานะคะ แต่อันนี้จะแทรกด้วยการจัดการศึกษาต่อเนื่อง หลักสูตร 31 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก็จะมีคลิปนะคะ กล่าวถึงวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีคลิปลงไปให้ทุกท่านได้ศึกษานะคะ หรือนักเรียนที่สนใจนะคะ เข้าไปศึกษาได้ค่ะ ก็จะมีคลิปต่างๆ ถัดมานะคะ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย แล้วก็จะมีบอกคลิปต่างๆ พวกแอปพลิเคชัน แหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ คลิกเข้ามาที่แหล่งเรียนรู้นะคะ ก็จะสามารถทำใบประกาศได้นะคะ ใบประกาศวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ และยังมีคลิปวิดีโอนะคะ แหล่งเรียนรู้ให้ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้สกลประจำตำบลได้เลยนะคะ เป็นสื่อต่างๆนะคะ การผลิตสื่อนะคะ ถัดมานะคะ ไอคอนถัดมาก็จะเป็นรวมคลิปค่ะ รวมคลิปก็จะสามารถคลิกคลิปที่เราสนใจได้นะคะ ในที่นี้ก็คลิปการเกษตรสามารถให้ดาวได้นะคะ หรือว่าคลิปเกษตรก็จะมีความสนใจเรื่องเกษตร หรือโซลาร์เซลล์ความสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์ก็คลิกเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ยังมีเกษตรอีกนะคะ ให้เราได้ศึกษานะคะ ท่านนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ